การจะเลือกหุ้นลงทุนสักตัวเนี่ยนะคะ การทำความเข้าใจบริษัทนั้นๆ ให้ลึกซึ้งเป็นเรื่องสำคัญมาก วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกเลยค่ะว่าต้องดูมุมไหนบ้าง โดยจะลองหยิบกรณีศึกษาของยักษ์ใหญ่อย่าง Amazon มาดูกัน เพื่อให้เห็นภาพนะคะว่าการวิเคราะห์แบบนี้มันเป็นยังไง
ใช่ครับ คือการลงทุนเนี่ยมันไม่ใช่แค่ดูราคาหุ้นขึ้นลงนะครับ แต่คือการเข้าใจธุรกิจที่เรากำลังจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งจริง ๆ จากข้อมูลที่เรามีเกี่ยวกับ Amazon เดี๋ยวเราลองมาสกัดประเด็นสำคัญกันดู ว่ามีอะไรที่น่าสนใจซ่อนอยู่บ้าง
ค่ะ เริ่มกันที่ตัวธุรกิจเลยนะคะ หลายคนอาจจะนึกถึง Amazon แค่แบบร้านค้าออนไลน์ยักษ์ใหญ่
อืม ครับ
แต่จริงๆ แล้วธุรกิจเขาซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยนะคะ มีทั้งส่วนที่เป็น online stores เอง บริการให้ผู้ค้ารายย่อยมาขายหรือ third party seller services
ครับ แล้วก็มีตัวทำเงินสำคัญเลย อย่างธุรกิจ Cloud Computing ที่ชื่อ AWS
อ๋อ AWS นี่เอง
ใช่ครับ แล้วก็ธุรกิจโฆษณาที่กำลังโตเร็วมาก แถมยังมีบริการ Subscription อย่าง Prime อีก
โห ครบวงจรเลยนะคะ
ถูกต้องครับ แล้วพอรู้ว่าเขาทำอะไรบ้าง ก็ต้องมองไปถึงคู่แข่งด้วย
ค่ะ ใครบ้างคะ
อย่าง e-commerce เนี่ย ก็ต้องเจอ Walmart หรือ Target ส่วน AWS ก็มี Microsoft Azure กับ Google Cloud ที่แบบแข่งกันดูเดือดเลย
แล้วอะไรทำให้ Amazon ยังเด่นอยู่ได้คะ
คือเขามีสิ่งที่เรียกว่าความได้เปรียบทางการแข่งขัน หรือ competitive advantage ที่แข็งแกร่งมาก อย่างแรกเลยคือ network effects
Network Effects
ครับ พูดง่ายๆก็คือยิ่งมีคนใช้เยอะ ทั้งคนซื้อคนขาย มันก็ยิ่งดึงดูดคนอื่นให้เข้ามาใช้มากขึ้นเรื่อยๆทำให้แพลตฟอร์มมันทรงพลัง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
2 คือ economies of scale หรือการประหยัดต่อขนาด พอธุรกิจใหญ่มากต้นทุนต่อหน่วยก็ต่ำลง 3 คือแบรนด์ที่คนเชื่อถือ และ 4 คือเทคโนโลยีด้านโลจิสติกส์ที่เขาทุ่มทุนมาเยอะมากครับ
เข้าใจภาพธุรกิจกับความได้เปรียบแล้ว ทีนี้มาดูเรื่องสำคัญที่บอกว่าบริษัทแข็งแรงจริงไหม ก็น่าจะเป็นเรื่องตัวเลขใช่ไหมคะ พวกงบการเงินต่างๆ มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
ใช่เลยครับ งบหลักๆ ที่ต้องดูเลยนะ คืองบแสดงฐานะการเงินหรือ balance sheet
ค่ะ balance sheet
อันนี้เหมือนภาพถ่ายสุขภาพการเงินณวันใดวันหนึ่ง บอกว่ามีสินทรัพย์หนี้สินเท่าไหร่
อืมอืม
แล้วก็มีงบกำไรขาดทุนหรือ income statement ที่บอกว่าในช่วงเวลาหนึ่งหนึ่งเนี่ยบริษัททำรายได้ มีต้นทุนและเหลือกำไรเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วสุดท้ายงบกระแสเงินสดหรือ cash flow อันนี้ดูการหมุนเวียนของเงินสดจริง
และในกรณี Amazon มีอะไรน่าสนใจเป็นพิเศษไหมคะ จากงบพวกนี้
ๆ มีครับ น่าสนใจมาก คือแม้รายได้ส่วนใหญ่จะมาจาก e-commerce นะครับ
ค่ะ
แต่ตัวขับเคลื่อนกำไรหลักๆ จริง ๆ เนี่ย กลับเป็น AWS และก็ธุรกิจโฆษณา
อ้าวเหรอคะ ไม่ใช่ e-commerce เหรอ
ไม่ใช่ตัวหลักในการทำกำไรครับ เพราะสองส่วนนี้มีอัตรากำไรหรือ margin สูงกว่าธุรกิจค้าปลีกมาก พูดง่ายๆ คือทุกๆ บาทที่ขายได้จากส่วนนี้มันเหลือกำไรเยอะกว่า
โอ้โห พอเจาะดูตัวเลขแล้วเห็นเลยนะคะว่าเครื่องยนต์ทำเงินจริงๆ อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราเห็นภายนอก
ใช่ครับ
แล้วพวกอัตราส่วนทางการเงินล่ะคะ มีตัวไหนที่แบบน่าสนใจเป็นพิเศษสำหรับ Amazon ไหมคะ
มีหลายตัวครับ อย่าง ROE หรือผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้น อันนี้วัดว่าบริษัทใช้เงินทุนของผู้ถือหุ้นสร้างกำไรได้เก่งแค่ไหน
ค่ะ ROE ที่
ของ Amazon ช่วงปีที่ผ่านมานี้อยู่ราวๆ 24%นะครับ
24%เลยเหรอคะ
ครับ ถือว่าสูงน่าประทับใจเลย
สูงมากค่ะ
อีกตัวคืออัตราส่วนหนี้สินต่อทุน หรือ debt to equity ซึ่งของ Amazon เนี่ยอยู่ในระดับต่ำ
อ๋อ อันนี้ดีใช่ไหมคะหนี้ไม่เยอะ
ดีมากครับ มันสะท้อนว่าฐานะการเงินแข็งแกร่ง ไม่ได้พึ่งพาหนี้สินมากเกินไป ข้อดีคืออะไร ก็คือทำให้เขามีความยืดหยุ่น มีเงินทุนมหาศาลไปลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือขยายธุรกิจได้สบายๆ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่อง AI ที่กำลังพูดถึงกันเยอะๆ ตอนนี้
ถูกต้องครับ การลงทุนใน AI ที่เราเห็นกันตอนนี้ส่วนหนึ่งก็มาจากความแข็งแกร่งทางการเงินนี้แหละครับ
การเงินแข็งแกร่งแบบนี้น่าสนใจมากค่ะ แล้วเรื่องคนล่ะคะ ผู้บริหารเนี่ยมีผลต่อทิศทางบริษัทมากน้อยแค่ไหนคะ
มีผลมากครับ ต้องดูว่าทีมผู้บริหารมีประสบการณ์ไหม วิสัยทัศน์เป็นยังไง อย่าง CEO คนปัจจุบันของ Amazon คือ Andy Jassy
อ๋อ คนที่เคยคุม AWS มาก่อน
ใช่เลยครับ คนที่ปั้น AWS จนเติบโตมหาศาลมาก่อน การที่เขาขึ้นมานำทัพเนี่ย มันก็ส่งสัญญาณชัดเจนนะครับว่าทิศทางของ Amazon จะให้น้ำหนักกับเทคโนโลยี และก็คลาวด์มากขึ้นแค่ไหน
ค่ะ ชัดเจนเลย
นอกจากตัวบุคคลแล้ว เรื่องธรรมาภิบาล หรือการกำกับดูแลกิจการที่ดีก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ ต้องโปร่งใสตรวจสอบได้
ค่ะ แล้วถ้ามองออกไปนอกตัวบริษัทล่ะคะ สภาพแวดล้อม อุตสาหกรรมที่เขาอยู่เป็นยังไงบ้างคะ
นี่ก็เป็นอีกมิติที่สำคัญครับ ต้องดูว่า Amazon อยู่ในอุตสาหกรรมอะไรบ้าง อย่าง Cloud Computing AWS อันนี้เป็นตลาดที่ยังเติบโตสูงมากนะครับ
ค่ะ ยังไปได้อีกไกล
ครับ แต่ e-commerce ในบางประเทศอาจจะเริ่มเข้าสู่ช่วงอิ่มตัวหรือ mature มากขึ้นแล้ว ปัจจัยภายนอกที่สำคัญมาก ๆ ตอนนี้หนีไม่พ้นเรื่อง AI
อืAI กำลังมาแรงจริง
ครับ ซึ่ง Amazon ก็ทุ่มลงทุนหนักมากเพื่อจะชิงความได้เปรียบในระยะยาว
ๆ แน่นอนว่าทุกอย่างมีสองด้านเสมอ แล้วความเสี่ยงล่ะคะ Amazon เขาเจอกับอะไรบ้าง
ความเสี่ยงก็มีรอบด้านเลยครับ ทั้งเรื่องการแข่งขันที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ทั้งฝั่ง e-commerce และคลาวด์เลยครับ
ค่ะ
แล้วก็มีความเสี่ยงจากกฎระเบียบของภาครัฐทั่วโลกที่ดูจะเข้มงวดขึ้น โดยเฉพาะประเด็นเรื่องการผูกขาดตลาด
อ๋อ เรื่อง antitrust ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีความเสี่ยงด้านปฏิบัติการ อย่างพวก supply chain หรือความปลอดภัยทางไซเบอร์ ซึ่งแน่นอนว่าบริษัทใหญ่ ๆ แบบนี้ต้องมีแผนรับมือและบริหารจัดการความเสี่ยงเหล่านี้อยู่แล้ว
เขารับมือยังไงคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
อย่างเรื่องกฎระเบียบ Amazon ก็พยายามชี้แจง แสดงข้อมูล แล้วก็อาจจะต้องปรับแนวทางธุรกิจบางอย่าง เพื่อลดแรงกดดันครับ
ค่ะ ถ้าเกิดว่านักลงทุนอยากจะศึกษาข้อมูลเหล่านี้ให้ลึกขึ้นไปอีก ควรจะไปหาดูจากที่ไหนได้บ้างคะ
แหล่งข้อมูลที่ดีที่สุดเลยนะครับ คือรายงานประจำปีหรือ annual report หรือถ้าเป็นบริษัทไทยก็คือแบบ 561 One Report
อ๋อ ในเว็บตลทหรือเว็บของบริษัทเอง
ต้องครับ
สรุปแล้วนะคะ การจะทำความเข้าใจบริษัทที่เราสนใจจะลงทุนเนี่ย ต้องมองให้รอบด้านจริง ๆ ทั้งตัวธุรกิจเอง การเงินผู้นำ สภาพแวดล้อมอุตสาหกรรม แล้วก็ความเสี่ยงต่างๆ การคุยเรื่อง Amazon วันนี้ก็น่าจะพอทำให้เห็นภาพรวมนะคะ ว่าแต่ละส่วนมันเกี่ยวข้องกันยังไง
ใช่ครับ หัวใจสำคัญคือการมองให้ลึกลงไป ให้ทะลุเปลือกนอก อะไรคือหัวใจที่ขับเคลื่อนกำไรจริงๆไอ้ความได้เปรียบที่เขามีเนี่ย มันจะยั่งยืนไปได้นานแค่ไหน การตั้งคำถามแล้วก็พยายามหาคำตอบพวกนี้ จะช่วยให้เราตัดสินใจลงทุนได้อย่างมั่นใจมากขึ้นครับ
แล้วขอฝากคำถามทิ้งท้ายให้ไปคิดกันต่อนะคะ ในวันที่ AI กำลังจะเปลี่ยนโลกจริง ๆ การที่บริษัทอย่าง Amazon ยอมทุ่มเม็ดเงินมหาศาลลงทุนในเทคโนโลยีวันนี้ แม้มันอาจจะกระทบกำไรในระยะสั้นบ้าง แต่มันจะสร้างความได้เปรียบแบบก้าวกระโดด แล้วก็ส่งผลต่ออนาคตทางการเงินของบริษัทในระยะยาวได้ยังไงบ้าง
น่าติดตามจริง ๆ ครับ